Minecraft แต่โลกที่ผมอยู่ความเร็วคูณสิบเท่า ตามจริงก็อยากให้สักร้อยหนึ่งนะ แต่ไม่ไหวจริงๆครับ Yeah เออเอ้ยเอ้ยเอ้ยเออ เออ นั่น เพจเจอไม่เหลือแล้ว ก่อนอื่นขอ นะครับอย่าพาผม teleport ไปในถ้ำแต่มาที่หมู่บ้านเลยว่ะเฮ้ยกูซีดอยู่ซีดอะไรวะเนี่ย เฮ้ยทำไมดวงดีจังอะโอเค เริ่ม challenge กันนะฮะ challenge ของเราในวันนี้ก็เอ่อผมอธิบายไว้หน้าคลิปแล้ว แต่เราอธิบายไว้ในคลิปก็ได้ก็คือ ก็คือผมจะเล่นเกม Minecraft แต่ทุกอย่างมันเร็วขึ้นแบบแบบเยอะมากๆอะเมื่อกี้ผมปรับไปกี่ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน อ่าที่เห็น skin ผมมันดูแปลกๆเพราะว่าผมตอนนี้เล่นอยู่ใน Java นะครับ ไม่ใช่ Bedrock อย่างที่ทุกคนเคยคิด เพราะผมซื้อมาสองอันกะแบบว่า modpack อันไหน mod ที่ดูน่าเล่นน่ะ มันไปอยู่อ่าสมมตินะ สมมติ mod ที่ผมอยากเล่นเนี่ยมันไปอยู่ Java ไงผมก็ต้องซื้อ Java มาเล่น ผมก็เลยซื้อสองอันแม่งเลย จะได้ไม่ต้องพลาด mod อะไรสักอย่างหนึ่งไปนะครับ แต่ก็พลาดไปเยอะแหละหลังจากที่โหลดมาเนี่ย แต่ดีว่ะทำไมเราถึงเกิดตรงหมู่บ้านวะ โมแจงรู้เหรอว่าผมจะมาเล่นคอนเทนต์เนี้ย ไม้น้อยเกินครับต้องตัดเพิ่ม อ๋อได้ฮะตัดเราได้ไข่ไก่ ไก่มันอยู่แถวผมได้ไงวะเนี่ยอืมเรา save ตรงนี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวไปไปคิวโจรหน่อยแล้วกันนะ ดูความท้าทายเฮ้ยอ่ะอ๋อผมวิ่งไม่ได้มันตามตูดอือของผม ผมสาบปล้นมา ผมแค่ต้องรอให้ถึงเช้าและพวกเขาก็จะหนีไป ใช่ไหมใช่ใช่ใช่ไหมใช่ไหนพี่บอกพี่จะหนีไปพี่เอ้ยย่าเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยของผมมา no ลงเรือไว้แค่เตียงสวัสดีครับผมมีอะไรให้น่าสนใจไหมฮะปะปะระปะปะปึ๊บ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 อันนี้อาจจะจำเป็นบอกผมทีว่านั่นไม่ใช่เต่าบินเฮ้ยตรงนู้นเนินปกติหรือว่าซากเรือครับเอออันนี้ไม่ อันนี้ไม่อย่าอย่า อันนี้อย่าทำ ขี่เรือปกติไปพวก อย่าสรรหาทำเด็ดขาดว่ายน้ำไปน่ะ แค่ห้าวิหลอด หลอดหายใจอะก็หายหมดละ อย่าหาทำเลย อุ้ย อันนี้คือจะฆ่ากันเลยใช่ ว้าว วิลเลเจอร์เว้ย ทำไมเราดวงดีขนาดนี้วะ ตั้งแต่หน้าเกมแล้ว โอ้ย อะไรวะนะ อะไรอะครับ นี่อะไรอะ นี่ผมเล่น Minecraft ปกติอยู่ใช่ไหม เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ทรายปกติ มันไม่ใช่หินกรวดปกติด้วย ไม่ใช่กรวดปกติด้วย มันเป็นกรวดแบบว่าหาของได้อะ ทำไมหมู่บ้านนี้มีอ่ะ มันอยู่ใต้น้ำไม่ใช่ โอ้ ตอนเช้าผ่านโคตรไว ตอนคืนนานนับปี เอ้ย no what the heck What the hell จิ้งจอกเดินบนน้ำได้ เอ้ย อายุก็มันจะดูแบบเฉยช้าเนี่ย แบบผม ผมกลัวอยู่แค่ว่า เอ่อ มัน มันจะไม่ค่อยสนุก แต่ชิลเข้าไว้ เรา เราต้องชิล ชิลอะ เอ้ย โน ในชีวิตที่ผมจะเจอซีดนี้เจอแต่ซากเรือกันได้ไงวะ ดีไม่ซากเรือแบบ อ่า ลอยวางไว้ จุ๊บจุ๊บจุ๊บห่างกันห้าบล็อกอะ หวัดดี หวัดดีจ้า หวัดดีครับ โห เซฟไปเลยเหรอ หวัดดีครับ
เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอทำให้ใจฉันมันหวานมันหวาน
โอ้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  ผม ผมเกิดใหม่เลย แต่ผมพูดจริงนะพี่แกมาจากไหนอะ ผมจะไปสวัสดีสเกลตันสักหน่อย พี่แกเล่นมาหาผม ปึ๊บปั๊บ เฮ้ย ตาม ตามมาใหม่ งงเลยนึกว่า วิลเลเจอร์เป็นเกย์ไปแล้ว ว่าที่นี่ได้เวลาแก้แค้นวิลเลเจอร์ถึงแม้ว่าตอนนี้ผมมีแค่ เอ่อ รองเท้าหนังกากๆก็เถอะ ไม่กลัวหรอกนะ เฮ้ย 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 ผม โอเคครับผมเรามาแก้แค้นดีกว่า อืม คือไม่เห็นอะไรนะครับ เมื่อกี้มันเป็นความฝันนะครับ เชื่อผมเลย ผมไม่มีอะไรจะเสี่ยงแล้ว แต่อย่าผลักผมตกพอแล้วผมกลัวที่แคบ แล้วมาอะไรสองตัวเนี่ย โอ้โห อ๋อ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  พี่ปล่อยผมเถอะ คือผมไม่ไหวแล้วพี่ คือ คือ ปึ๊บปึ๊บ ไปหาไปหาฟาด ตอนที่ฉันลืมตาภาพ ภาพกำลังเป็นตอนที่ฉันลืมตาภาพด้านหลังคงเป็นข้างหลังถ้าเธอรั้งฉันไว้ฉันคงไม่กล้าไป กูผมทนไม่ไหวแล้วกับพี่เล่นมากันทีละหนึ่งทีละหนึ่งอย่างเงี้ยคือผมคิวไปแล้วหนึ่งสักพักหนึ่งพี่แกเพิ่มมาอีกหนึ่งแล้วคือพอผมคิวอีกอีกครั้งหนึ่งพี่แกก็เพิ่มมาอีก ไอ้ปวดเลยครับไปสักทีเด้อ นะ การอะไรเลย ได้โปรดเธออย่ารั้งฉัน ได้โปรดไป จากฉัน นี่ผมแต่งเพลงให้เลยนะเนี่ย มันต้องมีต้องต้องแบบแค้นขนาดไหนถึงขั้นแต่งเพลงให้อ่ะ เออเออนั่น เพจเจอไม่เหลือแล้ว ย่า ฮะ ยึดได้แล้วเว้ย ไม่ด้านหน้าดูวุ่นวายจังวะ ผมมันเห็นอะไรแปลกๆวะ เฮ้ย เดี๋ยวดิบางคนอาจจะยังไม่เคยเจอนะแต่ seed เนี้ยมันมีอยู่จริงนะเว้ย seed เนี้ยที่คือผมกำลังจะบอกว่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นที่ที่ซากเรือมันวางไว้เว้ยแบบวางตะแคงไว้อะมันอยู่ตรงนี้เลยแล้วหมู่บ้านก็อยู่ตรงเนี้ย ที่แบบนี้เลยครับ เอ่อ คือผมไม่ได้บิดนะเว้ยแต่แต่มีก็อดซิลล่าบุกบ้านครับไม่รู้ทำไมครับคลิปมันตัดไปเลยในในเรื่องในคลิปมันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยผมแค่เอ่อหาสมบัติตามแผนที่สามใบที่ผมได้มาแล้วก็หาแต่หาไม่เจอครับก็เลย